สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราขับ BYD Dolphin ไปพัทยากัน เหมือนเดิมครับ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับ ก่อนอื่นผมขับรถออกจากบ้านสุขาภิบาล 5 นะครับ แล้วก็ขึ้นทางด่วนมาลงตรงราม 2 บางนานะครับ แวะบ้านแม่แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราตรงไปพัทยาต่อ
แบตเตอรี่ตอนออกจากบ้านนะครับเต็ม 100% เลย แล้วก็ผม reset ใหม่เป็น0นะครับออกจากบ้านบางนาตรงราม 2นะครับก็ตรงไปสนามบินสุวรรณภูมิแวะให้ตัวเล็กดูเครื่องบินขึ้นลงสักหน่อยหนึ่งครับแล้วค่อยไปต่อ เหมือนเดิมครับผมขับโหมดสปอร์ตแล้วก็เป็น Regen Standard นะครับไม่ได้ขับประหยัดอะไรเลยวิ่ง speed ประมาณ 80 ถึง 110 ก็ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมาตรงจุดพักรถบนมอเตอร์เวย์ซื้อกาแฟครับ
อันนี้ก็แวะซื้ออเมซอนที่ จุดพักรถตรงมอเตอร์เวย์นะครับ เมื่อกี้แวะไป ให้ตัวเล็กดูเครื่องบินเลยมาทางมอเตอร์เวย์แทน เดี๋ยวเราไปดูไมล์ที่รถกับแบตเตอรี่ที่เหลือก่อนนะครับ นู่นจอดอยู่นู่น
แบตเตอรี่เหลือ 73% วิ่งมา 103 กิโลเมตร ขับตรงไปต่อนะครับไปทางมอเตอร์เวย์แล้วก็เลี้ยวออกตรงพนัสนิคมเลี้ยวไปทางบางแสนแล้วก็ไปมหาลัยบูรพาครับพาตัวเล็กไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก่อน
แบตเหลือ 64% วิ่งมา 142 กิโลเมตร แวะดูแมงกะพรุนที่มหาลัยบูรพาก่อน
จากนั้นออกจากม.บูรพาย้อนกลับไปทางมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็ไปสวนไดโนเสาร์กันตรงพัทยา ประมาณ 50 โลครับ
จากม.บูรพานะครับก็ตรงมาไดโนเสาร์พัทยา เดี๋ยวเราไปดูไมค์กัน แบตเหลือ 49% วิ่งมา 194 กิโลเมตร
ต่อไปออกจากสวนไดโนเสาร์ตรงมอเตอร์เวย์ตรงพัทยาก็ไปทางถนนสุขุมวิทแล้วก็มุ่งสู่หาดจอมเทียนครับอันนี้ไม่ไกลเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ถึงหาดจอมเทียนแล้วนะครับมืดอยู่ก็ออกมาตั้งแต่เที่ยง แบตเตอรี่เหลือ 46% วิ่งไปทั้งหมดนะครับ210 โลสามารถวิ่งได้อีก224แต่วิ่งจริงอ่ะไม่ถึงบ้านแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวจะแวะชาร์จ1ที20 นาทีก็พอนะครับไม่ต้องชาร์จเยอะเดี๋ยวไปชาร์จที่บ้านเอาก็เดี๋ยวเราจะหาจุดชาร์จก่อนกลับนะครับเพียบเลยดูดิพัทยา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 จุดที่อยู่ละแวกหาดจอมเทียนนะครับแล้วเป็นไอ้นี่หมดเลยเป็น DC Fast Charge หมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ปตท.บางจากนะครับ โลตัสนี่เร็วมาก PTT Big C 7-Eleven อันนี้ก็เร็วนะครับเซเว่นเนี่ย เพียบเลย เซเว่นบารีไฮก็เร็วนะครับ เซ็นทรัล เดี๋ยวผมก็ไปแถวๆนี้แหละครับก่อนกลับ
ก็ออกจากหาดจอมเทียนนะครับผมเลือกโลตัสเพราะว่าชาร์จเร็วมากแล้วก็อยู่ใกล้สุดนะครับ
ก็มาเติมที่มาแวะชาร์จตู้ตัวนี้นะครับที่โลตัส นี่นะ ก็ให้เด็กกับแฟนเข้าไปเดินข้างในโลตัสนะครับประมาณ20นาทีนะครับผมไม่ชาร์จเยอะอย่าไปชาร์จบ้านอยู่แล้ว นี่ ตู้นี้นะครับเมื่อกี้ก่อนตอนเสียบสายมันได้42ว่างหมดเลย ไม่ต้องไปต่อคิวปตท.นะครับถ้าเอาจนเต็ม56นาทีแต่ว่าผมจะชาร์จแค่20นาทีไฟแรงมากเลยครับ 88.2 กิโลวัตต์ เนี่ย 57% แล้วนะครับแค่นี้กลับบ้านได้แล้ว แต่ว่า แฟนกับตัวเล็กยังไม่ออกมา ก็ชาร์จต่อไปชาร์จแค่8นาทีกลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าแฟนยังไม่ออกมาแล้วก็ไม่มีรถต่อคิว ก็ชาร์จต่อไปเลยนะครับ84 บาท ตอนนี้ได้ 82% นะครับเร็วจีเลย เพิ่งชาร์จไป 24 นาทีนะครับแต่ว่าผมลืมไปว่าผมตั้งไว้ 25 นาที ชาร์จไปทั้งหมด 202 บาท เนี่ยครับตัด ที่รถบอกให้ถอดหัวชาร์จนะครับ ถอดหัวไปเก็บ อึ๊บ ดูสิ 20 กว่านาที <laughs> ยังไม่ออกมากันเลย ขับมา 219 กิโลเมตร นะครับ 83% ที่เหลืออยู่หลังจากการชาร์จ
ออกจากโลตัสก็มุ่งตรงไปทางมอเตอร์เวย์แล้วก็กลับบ้านเลยนะครับไม่ได้แวะที่ไหนแล้ว
ถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันนะครับแบตเตอรี่เหลือ 44% วิ่งไปทั้งหมด 367 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นทริปพัทยานะ ก็ถ้าใช้รุ่นนี้นะครับ จริงๆไปกลับพัทยาไม่ต้องชาร์จก็ได้ถ้าไม่แวะนะครับผมแวะเยอะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ